ธุรกิจของฉันคือพระครังสวรรค์ที่สร้างสรรค์ให้กับทุกสรรพสิ่งธุรกิจของฉันแผ่ขยายความมั่งคั่งให้กับผู้คนตลอดเวลาธุรกิจของฉันขยายเติบโตจากรุ่นสู่รุ่นนับวันธุรกิจของฉันยิ่งเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ธุรกิจของฉันคือผู้นำเศรษฐกิจโลกให้ดีขึ้นธุรกิจของฉันเป็นธุรกิจต้นแบบของโลกใบนี้ธุรกิจของฉันสร้างอำนาจด้านดีช่วยเหลือผู้คนธุรกิจของฉันสร้างความเป็นไปได้ให้กับทุกโอกาสธุรกิจของฉัน มีผู้คนมากมายสนับสนุนที่ดีที่สุดในโลกทุกอย่างบนโลกใบนี้หลวนสนับสนุนธุรกิจของฉันตลอดเวลาธุรกิจของฉันเป็นที่ต้องการของผู้คนทั่วโลกธุรกิจของฉันสร้างชื่อเสียงด้านดีมากมายธุรกิจของฉันเป็นตำนานยิ่งใหญ่ของโลกใบ ธุรกิจของฉันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับ